เป็นหมู่บ้านน้อยแห่งหนึ่งพี่น้อง อยู่ท่ามกลางหุบเขา ซ้ายกับภูเขาขวากับภูเขาเหนือใต้ภูเขาอ้อมเลย คือบ้านเมียจะอยู่เคิ่งกลางแล้วก็จะอยู่ติดกับสายน้ำทา สบายดีพี่น้อง คลิปนี้บ่าวคิวใส่ชื่อมันว่าเป็นคลิปที่สุดพิเศษ คลิปที่สุดคลาสสิก เพราะว่าเป็นคลิปที่บ่าวคิวหนีเมียมาอัดวิดีโอพี่น้อง <laughs> วิวงามนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเป็น ลำน้ำทาพี่น้อง อ่าสายน้ำทา อืม แต่ มื้อนี้ เมียพามาเก็บไข่ว่าซั่นเด้ เมีย อื้อหือไม่ใช่แล้วแม่ครูวิน เก็บไข่อยู่หั่นแหละพี่น้อง อยู่แถวๆน้ำหั่นแหละ อยู่หลายเมืองหินนี่บ่จัก เฮาก็เอาเหือพ่อตามา เหือก็ แม่นแม่นเมียดอกที่ว่าท้อขึ้นมา <laughs> ก็เลยเห็นวิวคักเนาะพี่น้อง เห็นวิวงาม คือมัน สดชื่นดีสินะ ก็เลยอยากให้พี่น้องอ่ามาชมวิวนำกันพี่น้อง นี่คือวิวเลียบน้ำทาอยู่บ้านสิอุดมเมือง และแขวงหลวงน้ำทาพี่น้อง เป็นบ้านแม่ครูวินบ้านแฟนของบ่าวคิวเอง ก็เลยอยากให้พี่น้องมาเห็นวิวงามๆนำกัน แล้วก็มีเรื่องอยากจะฝากไปถึงพี่น้อง fc ของบ่าวคิว บ่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไสก็แล้วแต่พี่น้อง ก็อยู่ในใจบ่าวคิวตลอดเวลา อ่า และ หลายๆท่านอาจจะน้อยใจเนาะหลายๆคอมเมนต์อาจจะน้อยใจว่าเออบ่าวคิวบ่มาตอบคอมเมนต์หรือว่าบ่าวคิวบ่มาอ่านคอมเมนต์อืม บ่าวคิวก็ต้องกราบ ขออภัยนำคือบ่าวคิวตัวคนเดียวที่จะไปไล่ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์คือ คือมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาหลายพี่น้องแต่แต่ละคอมเมนต์คือบ่าวคิวได้อ่าน แล้วก็บ่าวคิวเข้าใจและก็ขอบใจที่พี่น้อง fc บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือฝั่งใดก็แล้วแต่ที่อยู่ในโลกใบนี้ ที่ได้คอมเมนต์กันเข้ามาให้กำลังใจ หรือว่าที่ได้คอมเมนต์กันเข้ามา อ่าแนะนำอิหยังต่างๆ ก็ต้อง ขอขอบใจพี่น้องที่มีส่วนร่วมนำกัน และสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากติดต่อหาบ่าวคิว เพราะว่า channel ของบ่าวคิวเป็น channel ที่เฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของครูคิวคนเมืองผาคนนี้ แล้วก็เฮ็ดเกี่ยวกับ การเป็นจิตอาสาในการช่วยเหลือน้องๆนักเรียนก็คือลูกศิษย์ของบ่าวคิวเพราะว่าบ่าวคิวเป็นครูเด้พี่น้อง แต่บ่าวคิวก็เฮ็ดด้วยความเต็มใจบ่าวคิวอยากช่วยเหลือน้องๆนักเรียนเหล่านั้น อ่าถ้าพี่น้องท่านใดมีจุดประสงค์ที่อยากจะช่วยอ่าบ่ว่าจะเป็นคำแนะนำให้น้องนักเรียน หรือจะเป็นการอ่าส่งเป็นวัตถุสิ่งของหรือปัจจัยอย่างต่างๆ ที่มาช่วยสนับสนุนในการทำการเรียนในการดำรงชีวิตของน้องๆนักเรียนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาที่ LINE ของบ่าวคิวได้เนาะผ่านบ่าวคิวโดยตรงเลย เดี๋ยวบ่าวคิวสิขึ้น ไอ ดี LINE ให้ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้พี่น้อง แต่พี่น้องท่านใดที่ได้ติดต่อกันเข้ามาแล้ว ยังบ่ได้รับการตอบกลับไปของบ่าวคิวเทื่อก็ต้องขออภัยอีกเทื่อนึงพี่น้อง เพราะว่าบ่าวคิวก็สิไล่ตอบอยู่หมดทุกคนหั้นแหละพี่น้องใจเย็นๆเนาะบ่าวคิวสิไล่ตอบไปเพราะว่าตอบพี่น้องท่านนี้ก็ต้องได้พูดคุยต้องได้โอ้ลมกันสนทนากันถามสารทุกข์สุขดิบถามที่อยู่มันก็ถามหลายเรื่องเนาะพี่น้องเนาะจะตอบอ่าหลายๆคนในเวลาเดียวกัน คือบ่าวคิวก็บ่สามารถอ่าแบ่งเวลาได้เทื่อแต่ว่าบ่าวคิวก็สิตอบไปอ่าพี่น้องท่านใดแชตเข้ามาก่อนหรือว่าติดต่อเข้ามาก่อนก็สิตอบไป จนว่ารู้รายละเอียดรู้จุดประสงค์ แล้วก็จึงอ่าตกลงโอเคกันแล้วก็จึงจะไปตอบกับพี่น้องท่านใหม่สินะพี่น้อง แล้วก็ขอขอบอกขอบใจหมดทุกท่านหมดทุกคน fc ของบ่าวคิวที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู channel ของบ่าวคิวจนว่าปัจจุบันนี้มียอดผู้ติดตามก็ สองหมื่น กว่าแล้วพี่น้องอืมแล้วก็ขอให้เป็นกำลังแห่งใจให้กับบ่าวคิวไปตลอด แล้วก็บ่าวบ่าวคิวเองก็จะตอบแทนพี่น้องโดยการเฮ็ดคลิปดีๆนะเฮ็ดคลิปที่มีสาระให้พี่น้องได้รับชมและได้ติดตามไปพร้อมๆกัน คือพวกเราจะเติบโตไปพร้อมๆกันนะพี่น้องเอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายมีแต่แวะมาทักทายทานอ่าพี่น้อง fc ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะบ่เดี๋ยวเมียสิด่าเอาพุ่นพุ่นพุ่นเมียเก็บไข่อยู่พุ่นคือเฮาก็จะซูมไปบ่ได้กล้องเฮานี่ซูมไปมันก็สิแตก อืมวิวคักพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาดูดดื่มวิวนำกันแท้เด้เอาเป็นว่าท่านใดสะดวกก็สามารถติดต่อกันเข้ามาเนาะถ้าว่าโควิดหายก็สามารถมาเที่ยวบ้านบ่าวคิว หรือว่า จะมาเที่ยวบ้านเมียบ่าวคิวก็ได้ที่แขวงหลวงน้ำทาบ้านสินอุดม เป็นหมู่บ้านน้อยแห่งหนึ่งพี่น้อง อยู่ท่ามกลางหุบเขาซ้ายกับภูเขาขวากับภูเขาเหนือใต้ภูเขาอ้อมเลย คือบ้านเมียจะอยู่เคิ่งกลางแล้วก็จะอยู่ติดกับสายน้ำทาโอ้โห สะดวกสบายพี่น้องชายแดนก็จะติดกับอุดมไซติดกับเมืองนาแลติดกับอืมหลวงน้ำทาพี่น้อง แต่ก็บ่แน่ใจว่าทางใดเป็นทิศเหนือทิศใต้คุยแต่ซ้ำนั่นพี่น้องอ่ะพอก่อนพี่น้องเดี๋ยวเมียสิดาเอาเป็นว่าพบกันไว้ในคลิปต่อไปพี่น้อง ขอบใจที่ติดตามและให้การอุปถัมภ์ค้ำชูบ่าวคิวคนนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีพี่น้อง สบายดี